เปิดหมดเปลือกชีวิตรักนาฟสารภาพต่อหน้าเคยชอบอดีตสามีแพท อึ้งและพีคมากเมื่อนาฟ ฉัฐนันท์ลูกพี่ลูกน้องแพท ณปภาสารภาพกลางรายการ เคยชอบเบนเรซซิ่งอดีตสามีของแพท เทปล่าสุดรายการโดนเทเซมาที่แพท ได้นาฟ ฉัฐนันท์ลูกพี่ลูกน้องแพท ณปภามาเป็นแขกรับเชิญในรายการโดนเทเซมาที่แพทนาฟ ฉัฐนันท์ได้เปิดหมดเปลือกเรื่องหัวใจ พร้อมเคยเผยชอบผู้ชายของแพท ณปภาเรียกได้ว่าพีคสุดๆ โดยนาฟ ฉัฐนันท์เผยว่าเคยชอบผู้ชายคนเดียวกับแพท ณปภาซึ่งก็ไม่ใช่ใคร แต่เป็นเบนเรซซิ่งด้านสาวแพทกล่าวว่ามันไม่รู้ว่าแพทกับพี่เบนคุยกันมานานแล้วนาฟกล่าวเสริมว่าคือเขามาดูแล take care เราดีไปผับก็ตามไป แต่ก็มารู้ทีหลังว่าเขาชอบพี่สาวเรา